โรงเรียนไม้เรียงประชาสรรค์ ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลไม้เรียง อำเภอฉวาง จังหวัดนครศรีธรรมราช สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช เปิดสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก จำนวน สิบเก้า ห้องเรียน โรงเรียนมีเนื้อที่ ยี่สิบหก ไร่ หนึ่ง งาน เจ็ด ตารางวา ปัจจุบันมีนางภาวินีอำนวย ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา มีครูปฏิบัติการสอนจำนวน สามสิบ คน บุคลากรสนับสนุนการสอนจำนวน แปด คน นักเรียนจำนวน สามร้อยหกสิบห้า คน ภายใต้การบริหารของนางกนกพรเดชเดโช นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช วิสัยทัศน์โรงเรียน มุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพ สร้างบรรยากาศแห่งการเรียนรู้ สู่มาตรฐานสากล บนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พันธกิจ หนึ่ง การพัฒนาการศึกษาแก่ผู้เรียน โดยยึดมั่นคุณธรรมนำความรู้ สอง พัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้มีศักยภาพ ก้าวไกลไปสู่มาตรฐานสากล สาม การส่งเสริมและพัฒนาครูให้มีความรู้ ความชำนาญ มีคุณธรรมจริยธรรม จรรยาบรรณตามวิชาชีพ สามารถพัฒนาการเรียนการสอน และอบรมสั่งสอนให้ผู้เรียนเป็นคนดีคนเก่ง สี่ การส่งเสริมสนับสนุน การดำเนินงาน กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนตามความถนัด อย่างหลากหลายและทั่วถึง ห้า การพัฒนาอาคารสถานที่ ภูมิทัศน์ และแหล่งเรียนรู้ให้มีความเหมาะสม เสริมสร้างบรรยากาศแห่งการเรียนรู้ หก ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรม ด้านศาสนาและอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม จารีตประเพณีและภูมิปัญญาท้องถิ่น เจ็ด ส่งเสริมสนับสนุนและประสานความร่วมมือกับทุกภาคส่วน เพื่อจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ ได้มาตรฐานด้วยระบบบริหารที่โรงเรียนเป็นมาตรฐาน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สีประจำโรงเรียน น้ำเงินเหลือง ขวัญของโรงเรียน รักสถาบัน ยึดมั่นคุณธรรม นำวิชาการประสานชุมชน ต้นไม้ประจำโรงเรียน ต้นพญาสัตบรรณ ปรัชญาโรงเรียน นัตถิปัญญา สมาอาภา แสงใดสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี อัตลักษณ์ของสถานศึกษา กิจกรรมดี กีฬาเด่น เน้นวิถีพอเพียง เอกลักษณ์ของสถานศึกษา จัดกระบวนการเรียนรู้บนพื้นฐานของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ด้านกระบวนการบริหาร โรงเรียนไม้เรียงประชาสรรค์มีการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมของนักเรียน โดยได้กำหนดไว้ในพันธกิจ คำขวัญของโรงเรียน ยุทธศาสตร์การพัฒนาการศึกษา แผนการปฏิบัติการ แผนกลยุทธ์ และนโยบายโรงเรียน มุ่งเน้นให้นักเรียนมีความรู้คู่คุณธรรม มีการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ โดยจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบบูรณาการทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ และเสริมด้วยกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนไม้เรียงประชาสรรค์ได้มีการขับเคลื่อน สู่โรงเรียนต้นแบบเสริม คุณธรรมจริยธรรมในสถานศึกษา สังกัดองค์กรบริหารปกครองส่วนท้องถิ่น ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งมีโครงการและกิจกรรมประกอบด้วย หนึ่ง ผู้บริหาร ครู บุคลากร ผู้ปกครอง ชุมชน วางแผนเพื่อเตรียมความพร้อม สู่โรงเรียนต้นแบบเสริมสร้างคุณธรรมและจริยธรรม ในสถานศึกษาสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร่วมกัน สอง กำหนดเป้าหมายเพื่อให้บรรลุสู่โรงเรียนต้นแบบเสริมสร้างคุณธรรมและจริยธรรมในสถานศึกษาสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาม จัดทำโครงการและกิจกรรมในโรงเรียน เพื่อปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมของนักเรียนดังนี้ ผู้บริหาร ครู บุคลากรได้รับการอบรม เพื่อส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม และนำความรู้ที่ได้รับไปออกแบบให้สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษา ในการจัดการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมให้แก่นักเรียน พร้อมเป็นต้นแบบในการขับเคลื่อนโรงเรียน ให้เป็นโรงเรียนต้นแบบเสริมสร้างคุณธรรมและจริยธรรมในสถานศึกษา สังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนจัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยจัดทำฐานการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้นักเรียนครูมีส่วนร่วมรับผิดชอบในการทำการเกษตรแบบผสมผสาน เพื่อเป็นการสร้างทักษะชีวิต สร้างวินัย เสียสละ ซื่อสัตย์ และจิตอาสาให้กับนักเรียน พร้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันสู่ครอบครัว โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมหิ้วปิ่นโตเข้าวัด ในวันธรรมสวนะ ตลอดปีการศึกษา ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ทางโรงเรียนทำอย่างต่อเนื่องทุกปี เป็นการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักเรียน โรงเรียนมีการจัดโครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรม อบรมให้กับนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหกต่อเนื่องทุกปี กิจกรรมแห่เทียนพรรษาเก้าวัด และร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เช่น ทอดกฐิน ทอดผ้าป่า แห่ผ้าขึ้นธาตุ และร่วมงานประเพณีแห่หมับ แห่จาด ปลูกจิตสำนึกให้เยาวชนเป็นต้นแบบในการกระทำความดีด้านศีลธรรม เพื่อสร้างความสามัคคีในหมู่คณะ และสานสัมพันธ์ระหว่างบ้าน วัด โรงเรียน เพื่อสร้างสังคมที่มีความสุข สนองต่อพระราชบัญญัติการศึกษา โรงเรียนมีการจัดทำโครงการ To be Number One ซึ่งได้รางวัล To be Number One Idol ครูดีทางด้าน To be Number One และสถานศึกษาได้รับรางวัลองค์กรที่เป็นแกนนำทางด้าน To be Number One โรงเรียนจัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬาสีภายในโรงเรียน กีฬาระดับอำเภอ กีฬาระดับจังหวัด กีฬาระดับภาค และกีฬาระดับประเทศ การจัดกิจกรรมเหล่านี้เพื่อเป็นการบูรณาการทางด้านคุณธรรมจริยธรรม ให้นักเรียนมีความรับผิดชอบ มีน้ำใจ เสียสละ รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย รู้รักสามัคคี รู้จักการทำงานเป็นทีม และห่างไกลยาเสพติด มีการจัดกิจกรรมเสริมในวันศุกร์ทุกสัปดาห์ โดยให้นักเรียนทุกคนร่วมสวดมนต์สรรเสริญพระรัตนตรัย ทำนองสรพัญญะ และมีการส่งประกวดในทุกปีการศึกษา มีการจัดสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียน ทั้งทางกายภาพและสังคม ที่เอื้อต่อการเรียนรู้และส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม มีห้องสมุดที่บริการนักเรียน ครู และชุมชน ให้ศึกษาค้นคว้าข้อมูล ทั้งทางเอกสารและสืบค้นทางอินเทอร์เน็ต มีห้องปฏิบัติการพิเศษ เช่น ห้องปฏิบัติการทางภาษา ห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ เคมี ชีวะ และฟิสิกส์ ห้องคอมพิวเตอร์ ซึ่งจัดการเรียนการสอนในแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยสอดแทรกคุณธรรม จริยธรรม มีห้องศาสตร์พระราชา เป็นการจัดการเรียนการสอน เพื่อเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อาคารอเนกประสงค์ ซึ่งจัดประชุม และกิจกรรมอบรมโครงการคุณธรรม จริยธรรมอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนมีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านความรู้ โดยได้นิมนต์พระครูสมุณรงค์เดชโชติปัญโย เจ้าอาวาสวัดหาดสูง มาอบรมคุณธรรมจริยธรรม ให้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหก ได้นิมนต์พระครูจิรธรรมาภิมล เจ้าอาวาสวัดโคกเมน มาอบรมคุณธรรม จริยธรรม ในวันปฐมนิเทศและปัจฉิมนิเทศ และเชิญคุณโกวิทสุวรรณมณี พิธีกรทางศาสนพิธี มาอบรมให้ความรู้ในกิจกรรมชุมนุม โรงเรียนได้รับเชิญให้ครูไปเป็นวิทยากร ให้ความรู้ด้านคุณธรรม จริยธรรม ณ องค์การบริหารส่วนตำบลไม้เรียง เพื่อให้ความรู้พูดคุย ด้านคุณธรรม จริยธรรมกับผู้สูงอายุ โรงเรียนได้รับเชิญให้ครูไปเป็นวิทยากร ศูนย์การศึกษานอกระบบถ้ำพรรณรา ศูนย์การศึกษานอกระบบฉวาง เพื่อให้ความรู้และจัดกิจกรรมการเรียนการสอน จัดค่ายวิชาการโดยได้สอดแทรกคุณธรรม จริยธรรม โรงเรียนมีการส่งเสริม สนับสนุน ยกย่อง เชิดชูเกียรติบุคลากร และองค์กรที่มีส่วนร่วมด้านคุณธรรม จริยธรรม โดยจัดทำโครงการเชิดชูเกียรติ ครูดีมีคุณธรรม จริยธรรม โดยมอบเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติในวันสุนทรภู่และวันแม่ของทุกปี โรงเรียนมีการยกย่องเชิดชูเกียรติ ครูดีมีคุณธรรมในวันครู โดยรับโล่เกียรติยศของอำเภอทุกปี โรงเรียนได้รับการสนับสนุนยกย่องครูดีมีคุณธรรม จริยธรรม ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช ครูมีความรู้ความเข้าใจ มีเจตคติที่ดีต่อโครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมในสถานศึกษา โดยจะเห็นได้ว่ามีการพัฒนา ตนเองด้านคุณธรรม จริยธรรม ประกอบการประเมินการปฏิบัติผลงานข้าราชการ การพัฒนาตนเองคิดเป็นร้อยละร้อย ครูมีการจัดการเรียนการสอนที่สอดแทรกคุณธรรม จริยธรรม ในแผนการจัดการเรียนรู้ ในกระบวนการจัดการเรียนรู้ ในการวัดผลประเมินผล และมีการบันทึกหลังการสอนคิดเป็นร้อยละร้อย ครูมีการรายงานผล โครงการกิจกรรมด้านคุณธรรมจริยธรรม และมีผลงานของนักเรียนด้านคุณธรรมจริยธรรม เช่น รายงานผลโครงการค่ายคุณธรรมจริยธรรม รายงานผลการจัดทำกิจกรรมหิ้วปิ่นโตเข้าวัด รายงานผลกิจกรรม การนำนักเรียนไปร่วมกิจกรรมทางศาสนา และผลงานนักเรียนด้านคุณธรรมจริยธรรม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหก เป็นรายห้องเรียนจำนวน สิบแปด ห้องเรียนคิดเป็นร้อยละร้อย ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีผลการพัฒนาตามที่กำหนดไว้ในแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาการศึกษาคิดเป็นร้อยละร้อย โดยมีการสรุปผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียน ผู้เรียนมีพฤติกรรมด้านคุณธรรมจริยธรรม ที่ทำเพื่อส่วนรวมทั้งในและนอกห้องเรียน โดยจัดกิจกรรมร่วมกันทำความสะอาดเขตพื้นที่ เพื่อรักษาสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการจัดการเรียนในทุกห้องเรียน จัดกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ในโรงเรียนและนอกโรงเรียน และจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาทั้งในและนอกโรงเรียนคิดเป็นร้อยละร้อย ผู้เรียนสามารถวิเคราะห์ แยกแยะระดับของการกระทำดีปกติชั่ว โรงเรียนได้จัดทำโครงการพัฒนาทักษะชีวิต เพื่อให้นักเรียนวิเคราะห์การกระทำดีปกติชั่ว จัดกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี วิเคราะห์เหตุการณ์นิทานบทบาทสมมุติ จัดกิจกรรมค่ายทักษะกระบวนการคิด โดยจัดเป็นฐานการเรียนรู้ให้นักเรียนคิดวิเคราะห์ แยกแยะการกระทำดีปกติชั่ว และนำมาปรับปรุงพัฒนา เพื่อปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมีความสุขคิดเป็นร้อยละร้อย โรงเรียนไม้เรียงประชาสรรค์มุ่งมั่นที่จะดำเนินการ โครงการโรงเรียนต้นแบบเสริมสร้างคุณธรรมและจริยธรรมในสถานศึกษา สังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยการพัฒนากระบวนการบริหาร ครูและคุณภาพผู้เรียนในทุกตัวชี้วัด เพราะโครงการนี้เป็นโครงการที่สามารถปลูกฝังจิตสำนึกของผู้เรียนให้เป็นพื้นฐาน เป็นเอกลักษณ์ของคนไทย และมุ่งมั่นที่จะสานต่อโครงการนี้ เพื่อพัฒนาผู้เรียน พัฒนาครู เพื่อยกระดับให้โรงเรียนมีคุณภาพ ประสิทธิภาพ ประสิทธิผล เพื่อเสริมสร้างความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน